ครับเราให้ดูพลอยบุษราคัม พร้อมกับใบ cer นะครับ อันนี้เป็นใบ cer จากสถาบัน ที่ มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับ มาประจำอยู่ประเทศไทย เจม นะครับ แล้วก็ เขาบอกว่าเป็นพลอย เนื้อแข็ง sapphire เนี่ย เป็นพลอย sapphire เผาด้วยความร้อนสูงแต่ กี่ แข็งเท่าไหร่เขาไม่บอก แต่บอกว่าความร้อนสูง นะครับเพราะพลอยถ้าไม่ผ่านความร้อนสูง สีหรือค่าก็ไม่เปลี่ยนนะครับ ค่าความแข็งของพลอยต้องใช้ความร้อนเป็นพันองศานะครับ บางทีใบ cer นี่ก็เป็น อะไรอะ ให้คนที่มั่นใจ แต่ใบ cer ก็ คน เป็นผู้ ทำเครื่องมือขึ้นมานะครับ ทำเครื่องมือขึ้นมาแต่ถามว่าความ แน่นอน ก็มีเพี้ยนได้เหมือนกันนะครับแต่ผู้ที่อยู่ในวงการพลอยมานาน ก็จะใช้สัมผัสเอาความรู้สึกหรือก็การหยิบจับอยู่กับพลอยมานานหลายสิบปี ก็จะมีเขาเรียกว่า สัญชาตญาณ หรือจิตสัมผัสได้ อันนี้คนโบราณเขาใช้ภูมิปัญญาไทยไม่ต้องใช้เครื่องมือ cer นะครับ อันนี้เราทนต้องการความมั่นใจ อยากจะเห็นรูปลักษณ์ ใบ cer ก็มีให้ดูนะครับ